Hi Hi เพื่อนพี่อิงนะคะ ข้อสอบข้อนี้นะคะ เป็นข้อสอบเกี่ยวกับ vocabulary ที่เราจะต้องรู้ความหมายของคำแต่ละคำใน choice นะคะว่าแปลว่าอะไร อย่างในข้อนี้นะคะคำแรก partially แปลว่าบางส่วน immediately อันนี้ก็คือทันทีทันใด nearly คำนี้แปลว่าเกือบนะคะ thoroughly นะคะ แปลว่าละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นคำศัพท์แล้วที่เราจะต้องรู้ความหมายเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องมาแปลในประโยคเนาะว่าแบบประโยคนี้มันแปลว่าอะไร แล้วเราควรจะเอาคำไหนที่ไปเติมเพื่อให้ประโยคนี้สมบูรณ์นะคะ ในส่วนของ choice ข้อนี้นะคะ หน้าช่องว่างเราจะคำว่า as อันนี้ก็คือเนื่องจากจุดๆ a week has passed ก็คือ a week has passed ก็คือผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่ที่สินค้าได้ถูกส่งมา เราควรจะถาม shipper นะคะสำหรับสถานการณ์อัปเดต ที่ควรจะเติมในช่องว่างนะคะ ที่จะบอกว่าเนื่องจากจุดๆผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ ถ้าเราลองเติมบางส่วนผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์คำนี้ก็ไม่ได้เนาะแปลไม่ได้ ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ทันทีทันใดก็จะงงๆหน่อย ต่อไปผ่านไปแล้วเกือบหนึ่งสัปดาห์ อันนี้ใช้ได้ ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์อย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็งงๆอีกไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้น choice ข้อนี้ที่แปลแล้วค่อนข้างมีความหมายมันแปลได้ก็คือคำว่า nearly นั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาช่วยกันแปลดูนะคะ เนื่องจากนะคะ nearly a week has passed ก็คือผ่านไปแล้วเกือบหนึ่งสัปดาห์ ตั้งแต่สินค้าได้ถูกจัดส่ง เราควรจะถามผู้ส่งถึงสถานการณ์อัปเดตนั่นเองค่ะ Good luck!